สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับ วันนี้นะครับ ช่องพลายทองเงินนะครับผม
เอานึกว่าช่องพลายทองเพชร
วันนี้ก็มาเยี่ยมทองเพชรนะครับ เป็นยังไงบ้างครับควานไหว
โอ้ วันนี้เป็นวันที่สามแล้วครับ
เป็นไงบ้างน้องเป็นไงบ้างครับผม
วันที่สามก็น้องก็ร้องร้องร้องสองครั้ง
อ๋อครับ
แล้วก็ได้นอนแล้วนอนแล้ว
นอนดีไหมครับ
นอนนอนแล้วครับนอนดีมากครับ นอนดีก็กินหญ้าดีครับ
กินยาดี
ครับไม่เหมือนวันแรกวันแรกโอ้ควานยังเข้าใกล้ไม่ได้เลยเจ้าของยังเข้าใกล้ไม่ได้เลยครับ
เป็นไรคิดถึงไหม
ครับผมหมูแสดงพฤติกรรมโหดมากเตะหน้าเตะหลังครับผม
โอ้ก้าวเล่าเลย
ครับผมก้าวร้าวแบบออกแบบก้าวร้าวเลยครับผมแบบพฤติกรรมดิบๆเลยครับไม่รู้ว่า
อ๋อ
เอ่อมาจากไหน วันนี้วันนี้ดูตาละห้อยแล้ววันนี้
สงสัย ตาห้อยแล้ว
เริ่มเริ่มจับได้แล้วอ่ะวันนี้ลูกวันนี้หน่อย สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี หน่อยสวัสดีก่อน
อย่าขายหน้าอย่าขายหน้านะอย่าขายหน้าพ่อไว้นะ
สวัสดีครับครับก่อนเอ
โอ้วันนี้ไม่ขายหน้าครับผมวันนี้
อ วันนี้วันนี้ก็เริ่มนิสัยดีแล้วเพราะว่า
ครับ
เขาเริ่ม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 จะรักรักเจ้าของแล้ว
เพราะว่าเพราะว่ามันอยู่กับแม่ก็เริ่มจะรู้จักควาน
ครับรู้จักควานแล้ว
เพราะจะจะจะผูกพันกับคนควานแล้วทีนี้ใช่ไหม
ครับผมเริ่มผูกพันกับควานแล้ว
เพราะว่าช่วงที่อยู่กับแม่เขาก็จะอาศัยแม่นะใช่ไหม
อาศัยแม่นะครับผม
ตอนนี้ก็จะอาศัยควานนะครับผม
โชว์งาโชว์งาครับโชว์งา
ไหน โชว์งาน
โชว์งาครับ
เอฟซี ครับ
โชว์งา เอฟ ซี ดูวันนี้วันนี้ก่อน โชว์งา เอฟ ซี ดู ดูครับโชว์งานะครับ ไม่รู้ว่าเป็นงาหรือซีโดนะครับ
ครับผมก็ค่อยดูกันต่อไป
ครับ ก็รอลุ้นนะครับก็ภาวนาให้เป็นงานะครับเพราะว่า
ครับผม พ่อก็เป็นงานเนาะ
ครับพ่อเป็นงาแม่ก็เป็นงานะครับ
ครับ
ยางยางยางแม่ทับทิมนี่ขนาดอย่างยาวนะครับยาวนะครับ แล้วก็พ่อก็พลายเบียร์ก็งายาว
ครับ
ช้างพลายนะครับแต่ว่าลูกจะจะเป็นซีดอนหรืองาก็ต้องติดตามนะครับ
ครับ ครับอันนี้ก็
ก็ไม่ให้ก็การันตีไม่ไม่ได้นะครับ
นี่ก็เป็นที่นอนของควานนะครับผมนี่
ที่นอนเมื่อคืนฝนตกนะครับ
ฝนตกฝนตกตอนประมาณสี่ทุ่มเนาะ
สี่ทุ่มนะครับเพราะเพราะว่าเรา
ครับผมก็จะนอน
เมื่อคืนเราขายผลไม้สมทบทุนสร้างโรงช้างให้น้องทองเพชรนะครับแล้วก็
เฝ้ากันครับผม
พอดีเสร็จเสร็จดึกไปหน่อย
ครับผม
ฝนมาพอดีเลยครับ
อ๋อได้เยอะหรือยังครับผม
ยังครับยัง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 
ขาดเยอะไหม
ความคืบหน้าไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอ้ยังขาดอีกเยอะเลย
ยังขาดอีกเยอะยังขาดอีกเยอะนะครับ
ครับผม
ก็อยากสร้างให้เอ่อซีดองเงินด้วยครับผมแม่ทับทิมด้วยเพราะโรงเก่าเราก็แล้วก็เสาเสาก็ไปหมดแล้วครับผม
ครับ
ไป เอ่อไปถามช่างแล้วพอดีช่างเขาว่า ถ้าเราย้ายหรือทำใหม่มันก็ไม่ดีนะครับ
อ๋
ดีเพราะว่า
เลยต้องสร้างใหม่
ต้องสร้างใหม่นะครับผมเพราะเขาอายุการใช้งานก็นานแล้วครับเพราะว่า
ครับผม
ลมแรงมากอยู่นี่
ครับผม
ถ้าไม่มาตรฐานจริงไม่กล้าเอาเข้าหรอกครับ
ครับใช่
ถ้าลมแรงๆจะไม่เอาเข้านะครับแต่ว่าเขาก็
ช่วงนี้ก็จะเข้าช่วงหน้าฝนเนาะ
ครับผม
ก็จะเริ่มลมแล้วก็ฝนตกครับ
หน้าฝน ครับ
ถ้าเข้าหน้าฝนจริงก็จะไม่ลมเท่าไหร่เนาะ
ครับถ้าเข้าหน้าฝนจริงๆจะไม่ลมเท่าไหร่นี่แหละลมประมาณเดือนหกเรียกว่าเดือนหกภาษาพื้นบ้านเราเดือนหกคือเดือน
กำลังจะเริ่มเข้าสู่หน้าฝนเนาะ
ครับลงเรือเข้าสู่หน้าฝนโอ้ลุงเรียนก็เจอประจำเลย
ครับผมก็เจอประจำครับ
<laughs>
วันยี่สิบหลังก็เคยเจอมาแล้วครับปีกายเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยครับไม่ต้องพูดถึงครับ วิ่งหลบอยู่ในห้องน้ำครับ
ครับผมถ้าถ้าโรงเรือนไม่แข็งแรงนี่ไม่ไม่น่าไม่น่าเอาไว้นะครับไม่น่าเอาไว้
ครับผม
ครับกินหญ้าเริ่มกินหญ้าดีแล้วครับ
สัญญาดีกว่าสองสามวันที่ผ่านมา
ครับผมสองสามวันที่ผ่านมาจะไม่กินหญ้าแล้วก็ร้องแล้วก็ แบบ คิดถึงแม่หรือเปล่าครับผมก็ไม่รู้นะอาการนี้
ก็จะคิดถึงแม่นะครับผม เพราะว่าเขาเคยได้กินนมไงควานหวย
ดูดูครับผม <coughs> ดูเขาจะผอมผอมลงอีกนิดนึงครับ
อ๋อก็เป็นธรรมดาครับกำลังออกจากแม่สองสามวัน
ดูลักษณะ ครับผมกินหญ้ายังไม่ได้ครับ
ต่อไปเขาก็จะเริ่มรู้เขาจะใช้ชีวิตด้วยตัวของเขาเองแต่ก่อนเขาก็จะอาศัยแม่ไงครับ
ครับ ใส่แม่นะครับ ก็กินหญ้าจริง อ๋อลุงเดช
ฮะ
คือเลือดมั้ย
ไหน งำไม่วะ
ผมให้กินใบไผ่เมื่อคืน
โอ้แซ่นั่นไม่ใบแพทย์นั่นมัน คือ
เออใบไผ่นะ
อืม
อู้เลือดนะครับ ผมพ่อเลย เป็นยังบุ
เฮ้ย
เป็นยังบุเพลในปาก
เป็นยังหรอวะ
โอ้ซ่องแล้วใบไผ่
น้องก็
เลือดนะครับ กินใบไผ่เมื่อคืนก็เลือด
ครับ
เลือดออกที่ปากนะครับเพราะว่าเพดาน
อืม ถึงไซส์ไปถูก
เมื่อคืนกินดีผมเลยไปตัดเอ่อกิ่งไผ่ให้ใบไผ่ให้
ครับผม
พอดีอาจจะบาดปากไป
ครับ
บาดเพดาน
ครับ
เลยเป็นแผลนะครับ ไม่เป็นไรครับเก่งอยู่แล้วเก่งเหมือนเพชรอยู่แล้วทองเพชรเนี่ย
น้องเพชรเก่งครับผม
ดูครับ
โอ้ทักทายควานครับผม หยอกโยกควานนะครับ
หยอกควาน เชื่อไหม สามารถจูงได้แล้วก็สามารถไปไหนไปไหนได้ผมก็ยังเหลือเชื่อเลยครับว่า
ครับผม
ปกติช้างถ้าแยกแยกก็จะไปไหนไม่ได้นะครับแต่ทองเพชรนี่ไปได้นะครับ
ครับ ก็ควานไว้ฝึกตั้งแต่อยู่ในแม่ไง
อ๋อเหรอเขายังจำได้ปะ
จำได้ครับผมเพราะว่าควานไว้ฝึกตอนออกเดินจากแม่ตอนอยู่ที่อยู่กับแม่ไง
ครับ ครับ ครับผม เราจะให้เล่น
อ่อนครับอ่อนครับอ่อนอยากเล่นด้วยครับดูครับ
ต่อไปเราจะให้เล่นเอ่อ เล่นอะไรนะ
เล่นฮูลาฮูป
เล่นฮูลาฮูปนะครับผม
แล้วได้เลิกจะออก จะไปโรงเรียนหรือยังจะเข้าโรงเรียนอ่ะ
ยังครับต้องเป็นเดือนนะครับ
โอ้เป็นเดือนก่อน
ครับผมให้เขากินหญ้าดีก่อนแล้วหายคิดถึงแม่ก่อนนะครับ
อ๋อ
ยังครับยังช่วงนี้เราก็เราก็จะใช้เอ่อ จูงไปพาไปนั่นไปนี่เฉย
ต้องฝึกเองก่อน ฝึกเองก่อน
ครับผมเราฝึกแค่พื้นฐานเฉยๆ
ครับผม
เราจะไม่เน้นมากนะครับเราก็จะปรับเอ่อนิสัยปรับ
ครับ
อะไรทัศนคติใหม่
ครับผมเข้าโรงเรียนใหม่
ครับผมก็ค่อยๆเป็นครับผมช่วงนี้ก็แบบ
ค่อยไป
เรียกอะไรนะงูงูปลาปลา
อ๋อครับผมแต่ยัง
เป็นบ้างไม่เป็นบ้าง
ยังเข้าโรงเรียนแท้
ยังไม่เข้าโรงเรียนแท้นะครับ
ถ้าอีกเดือนหนึ่งก็จะเข้าโรงเรียนจริงๆเลยทีนี้
ครับผมถ้าถ้าถ้ากินหญ้าดีอะไรดีดูครับเขาจะผอมผอมลงเล็กน้อย
ครับ
ว่ายังปรับสภาพไม่ได้
ครับก็ยังจะคิดถึงแม่อยู่เนาะฟันไว้ก็ธรรมดาเพิ่งได้สามวันสี่วันนี่เนาะ
ครับผมเพิ่งได้สามวันนะครับ
เดี๋ยวก็ชินเขาก็จะเริ่มกินอาหารดีครับ
มีโอกาสดูนี่ครับ เอาสวัสดีนะลูกสวัสดีสวัสดีครับก่อน
เสียงหน่อยพอดีแซบหน่อยเสียงหน่อย
สวัสดีครับก่อน
เสีย
เออสวัสดีครับครับก่อน
เสียงดังหน่อยเสียงดัง
ดัง
โอ้เก่งแล้วเก่งแล้วทักทายเอฟ
ครับผมเก่งแล้วก็ต้อง
ซี ครับผม
ครับผมก็ต้องให้อาหารเป็นรางวัลนะครับ
รางวัลนะครับผมก็ได้เขาจะได้จำเนาะ ช้างถ้าได้กินก็เขาจะจำดีมากเลยครับความจำเขาดีครับผม
จำดีครับนี่กล้วยครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่ซื้อกล้วยให้นะครับ
ครับผม
กับกล้วยใหญ่ๆนะครับผมน่าอร่อย
ครับ หวานหวาน
หวานนะครับสดจากไร่นะครับ
สุดจากไร่ครับผม
เอา สวัสดีครับก่อน ครับ อ่าครับก่อนไหมดัง ไร่นะครับ
เอาไม่กินทำไม โอ้กินอยู่ครับ
แต่เขากินหลายวีแล้วครับตอนเช้าเขาก็เริ่มกินแล้วครับ
โอ้ตอนเช้ากินหลายวีแล้ว
ครับผม แค่สองวีพอครับเริ่มอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
ครับผม เอาสวัสดี ครับก่อน แต่ไม่มีเสียงนะเพราะเขาเคี้ยวอยู่
เคี้ยวอยู่ครับเคี้ยวกล้วยอยู่ครับผม
เพราะว่าแบบว่าไม่มีเวลาฝึกนะครับการฝึกช้างนี่มันต้องเออเอาใจใส่นะครับต้องอยู่กับช้างน้องช้างเราทั้งวันนะครับพ่อบอยก็ต้องทำงานนะครับไปตัดหญ้าตัด
ครับ
เออกิ่งไม้มาให้ช้างนะครับในเสบียง
ดูแลช้างหลายเชือกเนาะ
ดูแลช้างหลายเชือกนะครับก็ไม่ไหวนะครับไม่มีเวลานะครับต้องต้องต้องให้ เอ่อครูก็ฝึกให้นะครับ
ครับผมเขาชำนาญจริงๆเนาะ
ชำนาญจริงๆครับพ่อบอยก็ฝึกแบบพื้นฐานจริงๆนะครับ อ่ะ นี่ก็ไม่ฝึกอะไรมากมายหรอกครับแต่ฝึกแค่เล่นห่วงแล้วก็ ให้เขามีนิ่งไม่กลัวนั่นกลัวนี่ครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่เข้าโรงเรียนก็เขาจะยืนไม่นิ่งไม่อะไรครับ
ครับผม
การสั่งการอะไรก็ไม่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 ดีนะครับ สวัสดีหน่อย ครับผมดัง ครับบอกครับก่อน เดี๋ยวอยู่ครับสวัสดีครับ
เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว
เอานอนลงนอนลงนอนลงก่อนนอนลงนอนลงนอนนอนลง นอนลงเอานอนลงนอนลงนอน นอนลงนอนลง นอนลงนอนเบานอนลงก่อนนอน นอนลงตึมลงหลับลงหลับหลับลงหลับหลับลง
โอ้ ไม่นอนนะครับไม่นอนครับ
หลับ
รอกินอย่างเดียวครับคอยดูครับ
หลับหลับลงหลับลงเอาลงลงหลับหลับลงหลับลงโอ้แสดงว่าเขาเขา
รอกินอย่างเดียวครับ หลงหลงลืมอยู่
หลงหลงลืมลืมนะครับปกติเขาถ้าอยู่กับแม่จะเป็นแล้ว
ครับ
พอดีก็หลงหลงลืมลืมนะครับ เราไม่ก็ไม่กล้าฝึกฝึกแรงนะครับให้เขากินหญ้าสมบูรณ์หายคิดถึงก่อนเขาจะฝึกง่ายช่วงนั้น
ครับ ครับผม
นอนนอนนอนแล้วครับนอนดีแล้ว
นอนดีแล้ว
ครับผมไม่เหมือนสองวันที่ผ่านมานะจะไม่นอนแล้วครับ
สองวันนี้จะคิดถึงแม่
ครับผมโอ้เดินทั้งคืนไม่รู้เดินไปเพื่ออะไร
<laughs> ก็จะคิดถึงแม่แล้วนะครับ
ตำรวจอะไรไม่รู้นะครับ
ครับผม
สวัสดีครับก่อน เออครับ เอฟ ซี หน่อยลูกเสีย อ่านะครับพื้นฐานเฉยๆครับถ้าอย่างนี้ถ้าหวัดดีเก็บตังค์นี่พื้นฐานเอาหยุดแล้ว
ครับผม
หยุดแล้วไปไป ไป ไปไปโอ้ย
ใช้อิ่มแล้วครับบอย
ไม่จะอิ่มนะครับ
อิ่มแล้วนะครับกินเยอะนะครับตอนเช้า
แต่เช้าก็สองหวีแล้ว
ครับผม
เอาตอนนี้ละ
ครับผม
เอาไว้ไว้กินนะครับเพราะว่ากล้วยก็เอาไว้ก็อุ้ยไปกินนะครับ ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจไม่ค่อยดีด้วย
ครับผม
กินอย่าทิ้งอย่าขว้าง
ก็ ก็วันนี้นะครับก็มาเยี่ยมทองเพชรก็เริ่ม ดีขึ้นแล้วใช่ไหมคุณหอย
ครับดีขึ้นครับผมอาการก็ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นก็ ดีขึ้นแล้วก็เริ่มไม่ค่อยคิดถึงแม่แล้วนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ให้ซีทุกท่านนะครับผม ได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์
อ่ะสวัสดีสวัสดี
กดติดตามในช่องพลายทองเงินแล้วก็ช่องพลายทองเพชรนะครับผม
ครับผมอ่ะสวัสดีก่อน
สวัสดีครับเอฟ ซี แล้ว
สวัสดีครับครับก่อนลูกครับ เออสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ